จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จะเอาไปใช้สำหรับรดต้นไม้นะครับรดกระบองเพชรหรือพืชผักทั่วไปนะครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มจากกรอกน้ำก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะนำเอามาตากแดดไว้นะครับ ประมาณ 2-3 วันนะครับ ส่วนน้ำที่เราใช้นั้นจะเป็นน้ำประปานะครับ หรือจะเป็นน้ำธรรมชาติก็ได้นะครับ ถ้าใครหาได้ ผมอยู่ในหมู่บ้านในตัวเมืองก็เลย หาแหล่งน้ำธรรมชาติไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องใช้น้ำประปา กรอกไว้แล้วก็ตากแดดไว้ประมาณ 2-3 วันครับ หลังจากที่นำเอาน้ำไปตากแดดเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันนะครับ ส่วนผสมก็จะมีไข่2ฟองนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ ปลาร้านะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ ใส่ไข่2ฟองครับ เดี๋ยวตอกไข่2ฟองไป นะครับ ส่วนไข่ที่ผมใช้จะเป็นไข่เป็ดนะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็คือที่บ้านชอบกินไข่เป็ดครับ ก็เลยเอาไข่เป็ดมาใช้เป็นไข่ที่มีอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้า1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ ใส่ผงชูรส1ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ตีไข่ คนให้เข้ากันนะครับ กับส่วนผสม ตีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะแน่ใจว่าผงชูรส ละลายหมดน้ำปลาส่วนผสมเราเข้ากันหมดนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะละลาย หลังจากคนให้เข้ากันดีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มการกรอก วิธีกรอกนะครับ ก็คือผมจะใช้1ขวดนะครับ ใช้ อาหาร1ช้อนโต๊ะนะครับ ใช้กรวยวางนะครับ แล้วก็ช้อนตักอาหารลงไปช้อนโต๊ะ กรอกไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะไข่จะหมด ในสูตรที่เราทำนี้นะครับ เราจะไม่ได้ใช้หัวเชื้อกันนะครับ ก็คือใส่แล้วก็เราก็จะเอาไปตากแดดทิ้งไว้นะครับ ก็ประมาณ 1 เดือนนะครับ บางครั้งก็ประมาณ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ หรือ 45 วันนะครับ หรือบางครั้งก็ประมาณ 2 เดือนนะครับ ถึงจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดงหรือสีเขียวนะครับ แต่ถ้าใครมีหัวเชื้อนะครับ เอาหัวเชื้อมาใส่นี่ก็ระยะเวลาการเปลี่ยนสีของน้ำที่จุลินทรีย์จะทำงานนี่ก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ส่วนประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ คือช่วยตรึงไนโตรเจนในดินนะครับ เพิ่มไนโตรเจนให้กับพืช เร่งการเจริญเติบโต ทำให้พืชแข็งแรง แล้วโตเร็วเป็น 3 เท่านะครับ เมื่อใช้ทางดิน ทำให้รากพืชแข็งแรง และหาอาหารได้ดีขึ้น ใช้กับนาข้าวช่วยเร่งการแตกกอของข้าวนะครับ ช่วยในการย่อยธาตุอาหารและพืชอินทรีย์ในดินนะ พืชดูดซึมไปใช้ได้ง่ายนะครับ ป้องกันพืชโดยการทำลายจุลินทรีย์ไม่ดีในดิน ที่เป็นสาเหตุทำให้พืชเกิดโรคนะครับ ส่วนจุลินทรีย์สูตรที่ผมใช้นี้นะครับ ไข่ 2 ฟอง ผงชูรส 1 ช้อน ปลาร้า 1 ช้อนนะครับ แล้วก็น้ำปลา 1 ช้อนนี้จะใช้ได้ทั้งหมด 21 ขวดนะครับ จะใช้กับขวดขนาด 1.5 ลิตรนะครับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำเอาไปตากแดดเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆ เราจะได้มานำเสนอให้ฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ